เฮ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกาย
น้องกาย น้องเกด
นี่อยู่ไหนกันเหรอคะ
อยู่ Shanghai ค่ะนั่งเมโทรจนลากงอก
Shanghai อ่ะ วันนี้เราจะไปไหนบอกก่อน
ตอนนี้เราไปเมืองโบราณจูเจียวเจียว
อ๋อ อันนี้เป็นเมืองชื่อดังนะคะ เป็นเมืองโบราณที่ Shanghai นั่นเอง
ได้แรงบันดาลใจมาจากไข่เจียว
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไงเจียว อ่ะ เราก็นั่งออกจากนอกเมืองมานี้ก็ล้มอัมพวาอัมพวาอัมพวา
ใช่
Shanghai ค่ะเจ๊รู้จักอัมพวาไหม
ไม่รู้จัก
เอ้าเฮ้ยอัมพวาไม่รู้จักเหรอฮะ ตลาดน้ำอัมพวาไง เออ
จะ
อ่ะ โอเค อันนี้นะคะ เราก็นั่งออกนอกเมืองมาไกลมาก ประมาณ จริงๆประมาณชั่วโมงกว่าๆป้าพาหลงไปสองชั่วโมง
ถึงบอกไงลากงอก
<laughs> เอออ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอชมก่อน คือเราอ่านรีวิวมาหลายรีวิวเขาบอกว่าให้นั่งรถเมล์
อะไร อ่า
แล้วก็จะมีรีวิวที่บอกว่า เฮ้ยรถไฟฟ้ามันมาถึงแล้ว
อ๋อ
มาถึงแล้วนะจ๊ะเธออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมาถึงจริงๆสายเนี่ย
ถึงจริง
ตอนนี้เราอยู่บนขบวนรถไฟฟ้าสายที่สิบเจ็ดซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสายแบบใหม่เอี่ยมล่าล่า
ๆ ใหม่ๆใหม่ๆอ่ะ เพิ่งมา เพิ่งมานะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน We are now at
เจียว
zhujiajiao อ่า นั่งมาตั้งไกลค่ะ ประมาณต่างจังหวัดได้เลยนะฮะ
แปดหยวน
แปดหยวน
แปดห้าสี่สิบบาท
โอ้โห สุดยอด ฮะ สุดยอดมาก
ใช่
ขนส่งมวลชนเขานี่สุดยอดจริงนะ ไม่แพงแล้วก็สะดวกสบาย
ถูก คือเริ่มต้นประมาณสามหยวน
เออ
อันเนี้ยเรานั่งมาแบบโอ้โห
ไป
ไกลจริงๆอ่ะกี่สถานีไม่รู้ปะ
นั่งรอง่ายจริง เออ ตามจังหวัดละมั้งอ่ะ
ยี่สิบห้าได้มั้ย
เออ โอเค สี่สิบบาท มาถึงแล้ว ตอนนี้เราเดินมาจากสถานีรถไฟน่าจะประมาณหนึ่งกิโลครึ่งประมาณนี้ หรือหนึ่งกิโลอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็หมู่บ้านนี้เขาก็ช่าง ป้าว่ามันกึ่งเก่ากึ่งใหม่แล้วล่ะ อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ไม่ใช่แบบเก่าล้วน
นะ ไม่แบบไม่โบราณซะทีเดียวแล้วล่ะ ตรงนี้นี่น่าจะเป็นร้านอาหารไม่ก็ น่าจะเป็นโฮสเทลอะไรเงี้ยนะฮะ
นี่ให้ฟรีหรือเปล่าคะ
ฮะ
เดินฟรีใช่ไหม
เดินฟรี ถ่ายรูปฟรี แต่ถ้าจะกินอะไรเสียตังค์ก็จะยังอืม
นึกว่ากินฟรีด้วย
กินฟรีด้วยเป็นไง
เดินยังไงก็ได้นะหาทางออกให้เจอ
<laughs> หาไม่ออก หาไม่เจอจะเปิดห้องนอนแถวนี้แหละค่ะ นี่คาเฟ่เขาเก๋ๆนะ นี่นี่ของขายก็จะแนว แนวแบบจีนๆเนี่ย จีนๆ แต่ว่าเป็นจีน adapt นิดนึงนะฮะ นี่มีแบบความเป็น
ดูดีนะดูดี
คุยคิ้วๆอะไรนิดนึงนะฮะ
อันนี้เป็นพวกเซรามิก
โอ้มาม่าเกตเกตอันนี้อันนี้เอาไปตั้งห้องหนูได้ห้องใหม่ เอาเลยอ่ะ โอ้โห ยุไม่ได้นะ คนนี้ยุไม่ได้นะ ยุปุ๊บซื้อ วันนี้ก็อย่าไปท้านะ นี่นี่หน้าตาพร้อมท้า ท้าซื้อปั๊บนะนี่
เดินเบาๆ
อุ้ยนี่นี่น่ารักนะเนี่ย โอ้เป็นอะไรอ่ะเบแม็ก
มีแม็ก มีแม็ก
เอ้ย เบแม็กผสมกับ
เกากวนเกากวน
ผสมกับความเป็นจีนเขาเหมาเหมากัน
แล้วก็ผสม
แบบเหมาเหมา
กับความเป็น
อุ้ยนี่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 น่ารักจังเลย อืม น่ารักจังเลย โอ้ยน่ารักน่ารักอะไร
ป๊า
คืออะไรคะ
กายออกมาห่างๆหน่อยมาเสียวกายไปหมด
น่ารักไหม น่ารักไหม
<laughs> สรุปเนี่ยไง ได้จริงค่ะ อย่าท้า อย่าชวน อย่ายุ นะเออเอลโมซื้อจริงอะไรจริง อันนี้เป็นโรงยาค่ะ เป็นโรงยาโบราณนี่เป็นมาเข้ามาดูได้นี่ อันนี้ ตรงเทียนเหอนะฮะ นี่ยังใช้ระบบช่างตวนวัดอยู่เลยนะฮะ
ของที่ไทยก็เป็นแบบนี้เขามีเขาเขาเรียกว่าเป็นอะไรหุ่น
อืม เอาละครับ หมอแมะหมอแมะ
เวลาเขาซื้อยาจีนเขาจะซื้อเป็นเอากี่หุ่นกี่หุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมี
วุ้นนะฮะ อ๋อนั่นมันเหล็กป่ะคะมันเป็นหุ่น
เขาก็จะมีเหล็กไปชั่งถูกเห็ดซ้ายตาชั่งอ่ะเป็นตาชั่งหุ่นหนัก
อ๋ออ๋ออ๋อ หุ่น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 นะฮะ เอออามาม่าไปกินจับชาไส้เป้าตรงนี้ไป ร้านคาเฟ่ริมน้ำ โอ้โห
อืม
มันเก๋ไก๋สไลเดอร์มากนะ ไม่ใช่นะ มันช่องพี่เก๋ไก่นะฮะ อันนี้ อ่า ชีสโค้ก ชีสโค้กเป็นไงฮะ นี่ โอ้ นี่เป็นอะไรวาดนะวาดรูปอ่ะ
นี่เขาตัดกระดาษ
อ๋อ
ดอกไม้
ป้าแกอุตส่าห์หยุดตัดเพื่อมาขายของนะ
นี่นี่นี่ ไม่ คนนี้คือเป็นแบบแล้วคุณป้า
อ๋อ นี่แบบอยู่อ่ะ
คุณป้าเขาก็คือตัดตามแบบ
กำลังตัดอยู่ โอ้ เฮ้ย เกิดอะไรวะ เอ้า ไงเนี่ย เนี่ย
ร้าน
เนี่ย ร้านดอกไม้เหรอนี่
ร้านขาย
เออ
ขายซีฟู้ด
ขายอะไรฮะ
อุ้ยซื้อเลยซีฟู้ดซีฟู้ด
ซีฟู้ดเหรอคะ โอ้ มีแมลงหรือเปล่าฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นกุ้งแห้งอ่ะ อ่า
ไม่มี
อันนี้ฮะ นี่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  เขาขายอะไรมาดูสิ
เฮ้ยขยับขยับ
มาดูสิ มาดูสิ ตัวอะไร
ปู
ฮะ ฮะปู
ปู ปู
<laughs>
ชอบกินนะแต่ไม่ชอบตอนมันเป็น
อ่า นี่ก็จะมีมุม น้ำอ่ะ คลองเขียวๆ เล็กๆ น้อยๆอ่ะ ถ้าใครเคยดูหนังจีนนะนี่ มีชุดนี่ ไม่ใช่อันนั้นมันหล่อลองปังเจ้า
ของเรา
เจ้าพ่อ Shanghai อันนี้หนังจีนโบราณ อันนี้อะไรฮะ โอ้โห เป็นผ้า เออ เดินเพลินๆนะที่นี่เดินเพลินๆไง เอ้า มาม่าชากวางน้อยอ่ะ มาม่าฮะ
หรอไม่อร่อยอ่ะเมื่อวานกินที่จีนไม่อร่อยที่ไทยอร่อยกว่า
ไม่อร่อย เอออ๋อเหรอ ที่ไทยอร่อยกว่าอีก โอ้ อ่ะชากวางน้อย
คือที่จีนอ่ะ
ฮะ
มันใส่น้ำแข็งแล้วไอ้ไข่มุกมัน
อ๋อ
อร่อย ดีนะ
brown sugar มันร้อนจัดมาก
อ๋อ
กลายเป็นว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้เย็น
ไม่เย็นเนี่ย อ๋อ ไม่เย็น
อร่อยดีนะที่เมื่อกี้ให้ไม้ที่เมื่อกี้ไม้ให้ชิม
เหรอ อร่อยเหรอ
ลองสั่งเมนูอื่นเลย
ร้านทุกอย่างสองหยวนเนี่ย
เฮ้ย ทุกอย่างอ่ะสาฟ้าเนี้ยไว้เกาหัว
ร้านทุกอย่างสิบบาท โอ้ นี่ทุกอย่างสิบบาทนะ ไหนมีอะไรบ้าง สิบบาท โอ้ นี่พวงกุญแจมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวเยอะมากอ่ะนี่ อืม
เผลอๆได้
ไม้จิ้มฟันยันเรือรบของทุกอย่าง สองเหรียญสองหยวนนั่นเองนะฮะ แต่ว่าของมันก็ไม่มีอะไรที่มันค่อยน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะ มันของมันถูกอย่างเดียวนะฮะ
คือของไม่น่าซื้อสักอย่างเลยบอก
อืม เราก็มายืนบนกลางสะพาน นี่เขามีบริการล่องเรือด้วยนะฮะ เออ ไปเก็บมะพร้าวหรือเปล่า อันนั้นมันอัมพวา
ชิมน้ำตาลสด
<laughs> ไม่นั่นอัมพวา นี่มันตลาดจีนนะฮะ อ่า นี่แล้วเมืองก็อย่างเงี้ยอารมณ์อย่างเงี้ยนี่นี่นี่มีคนเนี่ย ถ้าเป็นอิตาลีนี่ก็คือเป็นเรือ
คอนโดล่า
กองโดล่านะฮะกระเป๋านี่ของเขาทำได้ทุกอย่างอะโดเรมอน มา
ไปจนถึงโชว์นะ
โอ้โหแบบ
จนถึงกระเป๋า
ปิกาจูฮะ
แต่ที่เท่ที่สุด
โอ้โหปลามังกรเนี่ยโอ้โห
เขาเย็บได้ไงอะป๊า
อ่าเขามีดีไซน์นะฮะเดินชิวๆนะนี่ก็จะมีร้านขาย อะไรปูเปอร์นี่อุ้ยตะพุงตะภาพไม่รอดจ้ะนี่ตายหมดจ้ะโดนกินหมดจ้ะมาอยากชิมไหมฮะตะภาพ
ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่สนใจเลยค่ะ
ฮะ ไม่เอาเหรอฮะ ไม่สนใจเหรอฮะสงสารเหรอร้านนี้นะฮะเขาขายไข่มุกนะฮะซึ่งก็กลัวว่าจริงไม่จริงนี่แล้วมีให้ดูเลยว่าแกะกันสดๆนี่ ถ้าหอยอันนี้แกะปุ๊บร้อยหนึ่งอ่ะ ฮะอีกอันหกสิบแล้วแต่ไซส์เอาไหม ฮะ โอ้โหกลัวนี่ฟังอีกฟังอ่ะอีกฟังเป็นแกลเลอรี่นะฮะเป็นภาพวาดแบบจีนนะฮะเจ๊คนนี้ก็นั่งแกะถั่วได้ฮะกลางถนนเลยเจ๊คนนี้นี่ อ๋อนกเหรอฮะอ๋อ ไม่เคยเห็นนกเลยฮะเด็กพวกนี้ฮะ นี่มันอีกาหรือนกขุนทองนั่นเองหรือเปล่านกขุนทองอันนี้สะพานไทอันนะฮะไทอันหรือไทอันหรืออย่างเงี้ยอ่านผิดอ่านถูกก็ อะไรร้องไห้ทำไมโอ้นี่โบกมือด้วยนี่มีการทักทายนะรู้จักกันเหรอวะฮะ <laughs> รู้จักกันเหรอมาทักทายเราอ่ะโอเคเดินต่อตรงนี้มีชานมด้วยนะ นี่ร้านป้าร้านป้ามามาเอาไหมฮะมีแบรนด์ไหมฮะเนี่ยร้านป้า ฮะ
อะอะไรคะมา
อ่าได้แล้วแต่ว่าเราสั่งแบบไม่มีสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอเกส
ใช่
บอกเขาว่าเราไม่ได้สั่งแบบไม่ เขาบอกว่าเนี่ยมีเปื้อนๆนิดนึงเนี่ยสตรอเบอรี่ อันเนี้ยไม่ใช่สตรอเบอรี่ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยที่เปื้อนๆอะสตรอเบอรี่โอ้งงหมด เอากินก็กินค่ะ
มา อร่อยไหม
ไอติมอร่อยอ้ย ไอติมอร่อย
อื ม อืม
ขอขอชิมซอสสตรอเบอรี่ก่อน ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
นี้เราอยู่หน้าวัดหยวนจินนะฮะ วัดนี้เป็นวัดพุทธนะฮะอายุมากกว่าหกร้อยเจ็ดร้อยปีแล้วค่ะหมามาฮะ
มากกว่าป๊าป๊า
เอาแน่นอนเนี่ย <laughs> อันนี้นะฮะนี่ตั้งแต่ราชวงศ์หยวนแล้วนะเนี่ยนี่มาถึงสะพานแว่นต่างที่เหลือว่าฟังเสิงนะฮะอ่านออกเสียงถูกของออกเสียงผิดก็ขออภัย ก็เป็นวิวตรงนี้เป็นนั่งพักนะเป็นศาลงศาลาตรงนี้ค่ะนี่
แล้วตรงนี้นะเมื่อกี้ที่เราเดินมาทั้งหมดอะมันเป็นโซนแบบเมืองโบราณใช่ปะตั้งแต่นี้ตรงไปอะมันเหมือนจะเป็น
นั่งชมวิวกัน อ่า น่าจะแบบดูใหม่ๆขึ้นนะฮะ
เออใหม่
เออแต่ก็มีอะไรทันสมัยขึ้นนะฮะ
ๆมีชานมไข่มุกด้วยค่ะ
<laughs> ร้านวาดภาพนะฮะนี่โอ้โห นี่คนนี้วาดภาพสวยมากนี่วาดกับมือตอนนี้น้องกายกำลังจะเป็นแบบนะฮะ อ่ ดูซิจะเหมือนนี่ไหมนี่อัตราคนละห้าสิบบาทเอ้ยคนละห้าสิบหยวนแม่ตามันโตแล้วคะเนี่ยใช่คนเดียวกันไหมเนี่ยอืมโอ้นี่ตัวจริงตัวจริงนี่พุทธนี่นี่ภาพนี่ภาพ นี่ตัวจริงนู่นจริง อันนี้ภาพเอาพอแล้ว สรุปไม่ใช่ค่าวาดไม่ใช่ห้าสิบนะเขาติดป้ายหลอกนักท่องเที่ยว จริงๆคืออย่างนี้เป็นมีสี่ราคานี่ราคาแค่สเก็ตน่ะร้อยเดียวร้อยหยวนนะถ้าราคาลงลงลงน้ำหนักเขาเรียกอะไรแรงเงาให้มันมากขึ้นก็จะสองร้อยยี่สิบแล้วลงสีหน่อยนึงก็สองร้อยหกสิบ นะถ้าเอาแบบสวยสุดๆก็สามร้อยค่ะ หรือเราจะเอาสามร้อยเดียวดี
ของหนูว่าสามร้อยของกายอ่ะ
ฮะ ตังค์ไม่พอ
ไม่ทันละเงินไม่พอ
หนึ่งร้อย
ใช่ไม่พอบอกเขาโอนเงินเอา
นี่ นี่จ่ายหมดนี่เหลือกลับบ้านให้เหลือกลับ
ห้าสิบ <laughs> ห้ามกินชานมไข่ไข่มุกเด็ดขาดเสร็จแล้วอ๋อ ว้าวถือดิถือดิ อ่า อ๋อ โอ้ อ๋อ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 
นางแบบนั่งแบบว่า
อ่านี่ใครว่าเหมือนเกรซไหม <laughs> ป้าว่าไม่ค่อยเหมือน ป้าว่าไม่ค่อยเหมือนออกมา เออ มันดูแบ๊วกว่า อันนี้ อ่ะลองดูดิเหมือนไหมล่ะ
ไม่ค่อยแต่ว่า ก็น่ารัก
ฮะ น่ารักดิ <laughs> นี่ดูสิ เออนี่กาย ไม่จบนะค่ากาวค่ะนี่ราคาเปิดเต็มสองร้อยหยวนต่อรูปอีกทีแต่นี่เขาลดให้เหลือ ภาพละร้อยภาพละร้อยก็คือภาพละสี่ร้อยกว่า <laughs> ค่าพ่น
ตอนแรกจัดเท่าไหร่นะ
<laughs> แพงมากเลยตอนแรกเข้าใจว่าภาพละห้าสิบตอนนี้สามร้อยยี่สิบ <laughs> สามร้อยยี่สิบพันกว่าค่ะ
แต่ก็คิดว่า
เอานะมันเป็นงานฝีมือเนาะ
เป็นภาพที่ลูกเราย้อนวัยกลับกลับมาไม่ได้
อืม ใช่จริงๆแบบป้าถ่ายรูปให้ก็ได้นะเขาแปลงด้วยแอปเอา <laughs> อันนี้เขาจะพ่นแล้วนะเสร็จแล้วนี่หน้าจริง <laughs> อันนี้เสร็จแล้วอันนี้หน้าจริง <laughs> หล่อไหม หล่อรูปนี้ใบละสามร้อยยี่สิบ เข้าไปตอนฟ้ายังไม่มืดเดินออกมาฟ้ามืดเลยค่ะ
ไม่อันนี้ฟ้ามืดเร็วห้าโมงครึ่ง
เอออันนี้ห้าโมงห้าโมงครึ่งเหมือนสามทุ่มที่กรุงเทพนะอ่ะโอเควันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับตลาดอะไรนะ
จางเจีย
เจียวนะคะก็มาเที่ยวกันได้จาก Shanghai ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ
เดินทางไม่ยาก
อ่าโอเค
สิบบาทต่อคนไปไปแล้วค่ะปวดฉี่ค่ะไปหาห้องน้ำเพิ่มก่อนบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย